อันนี้การประกอบนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งสีนิดนึงนะครับ ก็ประกอบตามนี้เลยนะครับ ตรงจุดต่อเนี่ยครับ มันจะมี รูที่เราเจาะแล้วก็นำไว้ให้แล้วนะครับ ก็ยิงน็อตเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ ตัวหนึ่งสองตัวก็ได้นะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ อย่างน้อยสักหนึ่งตัวนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ควรจะยิงน็อตด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นชั้นวางนะครับที่วางตะแกรงนะครับ อันนี้ผมจะสับให้เลื่อนได้นะครับ พอเราเอา พลาสติกตะแกรงมาวางปุ๊บเนี่ย ค่อยล็อกนะครับ ค่อยล็อก นะครับ ส่วนตัวอื่นๆนั้นก็ล็อกน็อตนะครับ นี่ก็ล็อกน็อตด้วยนะ นี่ผมลองให้ดูนะครับ ล็อกน็อตด้วยนะครับ ก็หลังคาก็ล็อกน็อตนะครับ น็อตสกรูนะครับ ข้างบนก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ตัวเหล็กนี้สามารถสอดเข้าไปแล้วก็ ยิงน็อตด้วยนะครับ เหล็กสอดเข้าไปแล้วปุ๊บยิงน็อตเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้ยากเนาะ เอามาเรียงก่อนนะครับ แล้วก็ จะประกอบได้นะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าตัวนั่นมาก็จะเรียงแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวระบบน้ำก็จะยิงน้ำเข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้เอาเอาให้ดูโปร่งๆแบบนี้ก่อนนะครับ ถ้าเพราะว่าเดี๋ยวถ้าตัวนี้เป็น ไปบังแล้วเราจะมองไม่เห็นนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ชุดที่ประกอบเสร็จนะครับ เดี๋ยวค่อยคลุมผ้ายางนะฮะเราเราปลูกอะไรเสร็จก่อนค่อยค่อยเอาผ้ายางมาคลุมนะครับ หลังคามาคลุมนะครับ แบบนี้นะครับ ใครได้เหล็กอะไรไปไม่ครบให้ให้รีบแจ้งผมเลย ผมจะได้รีบส่งนะครับ พอพอดีช่วงนี้เขาพอโพสต์ไปปุ๊บเนี่ยสั่งมากันเยอะเลย <laughs> ก็เลย น่าจะติดปัญหานะครับ อาจจะอาอาจจะสับสนกันบ้างนะครับ